สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ มากินขนมจีนน้ำยาปลาแซลมอนนำกันค่ะ อาหารเที่ยงค่ะพี่น้อง น้องชายเฮ็ดแต่มื้อวานนี่จ้ะพี่น้องจ้า มา มาค่ะ มากินนำกัน นี่ค่ะ ขนมจีนเพิ่งจะต้มใหม่ๆ นิ่มๆ อร่อยอร่อย กินกับถั่วสั้น กะหล่ำ ผักสะระแหน่นะคะ อันนี้คือ <laughs> แก้วไวน์นะคะพี่น้อง เป็นแก้วหยกที่เพิ่งมาเมื่อวานนี้เนาะ ที่เราสั่งไปเนาะ น่ารักมาก สวยมาก แต่เป็นน้ำนะคะ ข้างในเป็นน้ำ เวลาดื่มไวน์จะเป็นตอนกลางคืนเนาะ ไม่ใช่ตอนเช้าหรือกลางวันเนาะ แต่ตอนนี้ฉลองก่อนค่ะ มาค่ะคุณผู้ชม คือเขาทำสวยมาก ถูกใจมาก มาค่ะพี่น้องมา โอ้ย ของมัก ของมัก ขนมจีนน้ำยาป่า น้องชาย เชฟดน เพิ่งกลับมาจากเมืองไทยค่ะพี่น้อง เขาเป็นเชฟเนาะ เขาเฮ็ดแซ่บ <laughs> เฮ็ดหยังก็เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บพี่น้อง ลูกชิ้นปลา อร่อย ผักสะระแหน่ เข้ากันดีดีพี่น้องจ๋า เป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง ฉลองสงกรานต์ มีความสุขสนุกคักบ่ ได้ไปชาร์จแบต ได้ไปพ้อพี่น้อง บ้านเกิดเมืองนอนของเฮา ตอนนี้ก็น้องก็สิ้นสุดเทศกาลสงกรานต์เนาะพี่น้อง เพื่อนๆก็กลับบ้าน เอ้ย กลับไปทำงานกันเนาะ เริ่มต้นปีใหม่ไทยด้วยความสุขเด้อพี่น้องเด้อ มีสุขภาพแข็งแรง ทำชีวิตให้เบิกบาน ทำงานให้ประสบความสำเร็จ มีกำลังใจ เจอปัญหาค่อยๆ ค่อยๆ แก้ ใจเย็นๆ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ พี่น้อง แก้วไวน์ข่อยงามหลาย ข่อยมักหยกอะพี่น้องจ๋า แก้วเป็นก๊าซของข่อยก็มียาวๆ เป็นคนบ้าเกี่ยวกับอันแก้ว แก้วกาแฟ แก้วหยังกะอย่า บ้า <laughs> เป็นคนมักกะอยากได้แบบสเปเชียลนะ ถูกใจนะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ไปเมืองไทย สิแวะไปเบิ่งอยู่โรงงานเพิ่นอยู่พี่น้อง อยู่ร้านเพิ่นขาย ว่ามีแบบใดซะแหน่ สิไปซื้อเพิ่มอยู่จ้ะ ข่อยมักหยกเป็นชีวิตจิตใจพี่น้องจ้า มันมักโดยธรรมชาติ มันเกิดขึ้นมาจากสมอง คือเลยแบบว่ามันรู้สึกอบอุ่นอะนะ มันอาจจะเป็นที่ว่าเฮาแบบมักภูเขาก็ได้ แล้วก็หินส่วนใหญ่แหละเพิ่นเอามาจากใต้ภูเขานะพี่น้อง เพิ่นระเบิด ระเบิด แล้วก็ใต้ภูเขา มันรู้สึกเย็นน่ะนะ ที่อยู่กับหินพวกนี้นะ มันมีความสุขอย่างบอกบ่ถูกเลย ขนาดข่อยย่างไปเนี่ย ข่อยไปเที่ยวประเทศจีน เบจิงเนาะ กรุงปักกิ่งอะพี่น้อง เพิ่นขายหยกเนี่ย ขายแบบเป็นเคาน์เตอร์แบบยาวเหยียดเยอะมากเลย แบบตามร้านตามช็อปหลายอีหลี แต่ว่าส่วนใหญ่เพิ่นก็เอาหยกมาจากพม่าแหละจ้ะ เพิ่นซื้อมาจากพม่าแล้วเพิ่นก็มาแบบเจียระไนเนาะ แม้แต่ไปโรงงานที่จีนก็มีจ้ะพี่น้อง ไปเห็นหยกหลายๆ ไม่ว่าจะเป็นเฮ็ดเป็นพระพุทธรูป เป็นรูปม้า รูปสัตว์ รูปสิง ขออภัยค่ะ สิงโต รูปบ้าน รูปหยัง เยอะแยะ งามอีหลี แต่ว่ามันมีความสุขตอนย่างผ่านมันแหละพี่น้อง ย่างผ่านเนี่ย ข้อยว่าเพชรเนี่ย งามแล้ว แพงแล้ว มันก็บ่รู้สึก บ่คือหินจ้ะ บ่คือหยก เพชรมันรู้สึกแบบ บ่รู้สึก รู้สึกเย็นน่ะนะ รู้สึกแบบ เพชรก็มาจากธรรมชาติคือกันแหละ แต่ว่าความรู้สึกอะ มันอาจจะเป็นมันสีคนละสีเนาะพี่น้องเนาะ สิมากินข้าวปุ้น คือสิมาเว้าเรื่องเจเนาะนี่มันนี่ เดี๋ยวสิเก็บเงินไปซื้ออีกพี่น้อง ซื้อแบบสิสั่งเขาเจ้าเฮ็ดให้พร้อม สิสั่งเฮ็ดเป็นพวกถ้วย พวกชาม พวกช้อน พวกหยังจั่งซี้นะ ที่เขาเจ้ามีอยู่แล้ว ก็หลายอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าบางอย่างอาจจะบ่มี แต่ว่าสั่งได้พี่น้อง ข้อยเคยคิดว่าโดนๆ เนี่ยไปพ้อภูเขาเทื่อหนึ่ง มีความสุข ภูเขาสูงๆ ต่ำๆ สิ แค่รถแวะแล่นผ่านเนาะ มองไปเห็นไกลๆ พุ้นพี่น้อง โอ้ ภูเขา ดีใจ แต่แล่นเข้ามาแถวโคราชเนาะ โคราช สระบุรี สิเห็นภูเขาเนี่ยสิดีใจเด้พี่น้อง สิเป็นจุดที่ข้อยสิแบบมีความสุข <laughs> อยู่ไสคือกัน ไม่ว่าจะอยู่ประเทศนี้คือกัน ไปเห็นภูเขา มีความสุขหลาย มักภูเขา มักคักกว่าทะเล มานี่ข้อยเลยมานั่งคิด แต่กี้คิดว่า เอ๊ะ เพชรเนี่ย คือแพงคักแท้ เพิ่นขุดลงไป 150 กิโล 200 กิโล ที่สิได้เพชรเม็ดหนึ่ง ก้อนหนึ่งขึ้นมา โป๊ด มหัศจรรย์อีหลี เก่งอีหลีคนน่ะ แต่ว่าได้มากับ เพิ่นก็มาเจียระไนมันเป็นสีขาวเนาะพี่น้อง มันก็สวยอีกแบบหนึ่ง เฮาก็บ่รวยพอสิมีเพชรใส่หลายคือเพิ่นเนาะ มีเพชรน้อยๆ น้อยๆ เนี่ย คุณตาซื้อมาให้ สามีซื้อมาให้ <laughs> แต่พูดถึงว่า ธรรมชาติอะพี่น้อง มักคัก หยก ข้อยไปอยู่พม่าพี่น้อง เมืองย่างกุ้ง ได้เห็นเนี่ย มีหลายเกรดหยก ไดหยก ที่เกรดที่สำหรับไอ้สวยที่สุดนะ ที่พระราชาพระราชินีเพิ่นใส่นะพี่น้อง ข้อยพ้ออยู่ในกระตู้กระจกเพิ่น รู้บ่อันหนึ่งเท่าใด ล้านกว่าไหมพี่น้อง ล้านกว่า ราคาแพงกว่านั้นก็มี แต่ว่าไอ้ที่ข้อยร้านนั้นที่ข้อยไปเห็นน่ะนะ มันจะมีหลายเกรดเลยพี่น้อง ราคาหมื่นกว่า 2,000 3,000 4,000 5,000 มีหมด แต่ว่าอีกร้านที่แพงๆ ที่ไปเห็นน่ะ แพงกว่านั้นก็มีอยู่ แต่ว่าร้านที่น่ะ โอ้ เปิด ใสงามนี่ ใสบักคัก แล้วเพิ่นใส่กระตู้ไว้หนึ่งตู้นี่ หนึ่งอัน ขอเบิ่งราคา ขอสัมผัสได้บ่ ขอจับแหน่ ได้พะนะ อยู่ย่างกุ้งพี่น้อง จับขึ้นมานี่ใสปิ๊ง มองทะลุเลยพี่น้องจ๋า มองทะลุ ถ้าเอาไฟมาส่องนี่สิมองทะลุ อันนี้แบบเกรดธรรมดา <laughs> เกรดบ่แพงค่ะ ก็สำหรับเฮาแบบเฮามีงบเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามีอันหนึ่งที่ข้อยซื้อมา อยู่ไสบ่ตอนนี้ ที่ซื้อมาจากไอ้กรุงปักกิ่งอะ สีเขียวที่ข้อยเคยใส่อยู่ ค่ะพี่น้อง พูดถึงแล้วมันออนซอน มันมีความสุขหลาย มีความสุขที่ได้อยู่ใกล้นะ บ่แม่นว่ามีความสุขที่แบบ จั่งใดล่ะ ว่าที่เขาเจ้าผลิตออกมาแล้วเป็นรูปร่างนั่นรูปร่างนี่เด้ มีความสุขที่สิได้อยู่ใกล้หินน่ะนะพี่น้อง ใกล้หิน ใกล้หยก ค่ะ ก็ได้มาทั้งถ้วยทั้งชามทั้งนี่แหละ แก้วกาแฟ แก้วไวน์ ชุดน้ำชา ถ้วยชาม สำหรับกินซุป พี่น้อง มื้อนั้นไปฮ่องกง ก็ได้ชุดสิงโตมานะพี่น้อง ชุดสิงโต งามงาม สิงโตเนี่ย มันเป็นสัญลักษณ์ของการค้าขาย เป็นราชาของบิสเนส ความเชื่อของคนจีน เพิ่นสิเฮ็ดภาพสิงโตตัวใหญ่ๆ ไว้หน้าอาคารเพิ่น อู้ อาคารสูงๆ เพราะเพิ่นเชื่อว่าพวกสิงโตพวกนี้แหละเฮ็ดให้เพิ่นเจริญรุ่งเรือง เฮ็ดให้เฮารู้สึกว่ามั่นใจต่อการเฮ็ดบิสเนส เฮ็ดให้ประสบความสำเร็จพี่น้อง แซ่บ กินทั้งบ่อยทั้งบ่อยต้องกิน ลูกชายมอคค่า
ถือว่ามันไม่กิน ไม่กินเลย
กินไหม มาหากวนมันไม่เฮ็ดวิดีโออยู่ มากวนเฮ็ดหยัง เผ็ดไหมมา มอคค่า <laughs> สวัสดีครับก่อนเร็ว น้าบอกมันไม่กินข้าวเยอะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้มีแมวสองตัว ทีแรกมีตัวเดียว
ไม่กินเลย
ซื้อมาอีกหนึ่งตัวเป็นสองตัวตอนนี้ ชีวิตก็เปลี่ยนไป ก่อนหน้านี้ไม่มีแมวก็เงียบกว่านี้ ตอนนี้มีแมวเด็กๆ มีความสุข มีเพื่อนเล่น
เต็มที่เลยเนาะ ไปเลย กินนมไหม กินนมได้ไหม
อร่อยมากคุณผู้ชมคะ
กินนมไหม
ต้องขอบคุณน้องชายที่ทำไว้ให้
กินนมไหม
ขนมจีน น้ำยาป่า ปลาแซลมอน มันอยู่แล้วปลาแซลมอนพี่น้อง มันก็แซ่บ
เดี๋ยวไปนมให้นะ
วันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามค่ะ บ๊ายบาย